เจ๊เปรี้ยวอ่ะตัดสินใจขายรถคันสีขาวใช่ไหมทุกคนอาจจะเห็นในคลิปบ่อยๆมากเลยเป็นรถเก๋งห้าประตูสีขาวเจ๊เปรี้ยวได้ตัดสินใจขายโดยที่ไม่ได้บอกบ่าวอามอะไรเลยทำไมจะนั่งดูอะไรนักหนาเนี่ย
มึงเอาไปขายทำไมขายทำไม
ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับช่องของเราไง
เออ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เศร้าสำหรับบ่าวอามค่ะทุกคนซึ่งเจ๊เปรี้ยวอ่ะตัดสินใจขายรถคันสีขาวใช่ไหมทุกคนอาจจะเห็นในคลิปบ่อยๆมากเลยเป็นรถเก๋งห้าประตูสีขาวเจ๊เปรี้ยวได้ตัดสินใจขายโดยที่ไม่ได้บอกบ่าวอามอะไรเลยก็ได้ขายไปตอนนี้บ่าวอามก็เศร้าไม่ยอมทำคลิปลงเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเขาคิดถึงรถคันนั้นของเขามากเพราะเป็นรถคันแรกแล้วก็เป็นรถที่พาเขาทำคอนเทนต์หรือว่าพาเขาไปสถานที่ต่างๆได้นะคะทุกคนแต่เจ๊เปรี้ยวต้องตัดสินใจเพราะว่าต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าเนาะเพราะคันนั้นมันก็มีปัญหาเยอะแต่ว่าบ่าวอามไม่เข้าใจไงคะทุกคนวันนี้แหละเจ๊เปรี้ยวจะทำให้บ่าวอามเข้าใจเหตุผลที่ขายเพราะอะไรเดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวจะไปเรียกบ่าวอามอ้าว บ่าวอามหาย โอ้โหสงสัยจะหนักมากนะทุกคนเพราะเจ๊เปรี้ยวก็ทำอะไรไม่ได้ปรึกษาเนาะ <sighs> บ่าวอามทำไมจะนั่งดูอะไรนักหนาเนี่ย
เนี่ย
อ้าวมันจะเป็นไรก็เราต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าเข้าชีวิตเราอยู่แล้วไง
ไม่ก็คันนี้พาเราไปซิ่งตั้งหลายทีแล้วไง
ในเมื่อ แต่ว่าน้องมันงอแงสำหรับเรามากนะเออเจ๊เปรี้ยวก็
แต่มันก็ไม่มันมันก็ไม่อยากไปนะก่อนก่อนที่จะเอาไปให้คนอื่นมันก็มีอาการอยู่นะรถคันนี้มันไม่อยากไปอ่ะ
สำหรับช่องพวกเราด้วย
แล้วคันนี้มีตรงไหนคันนี้มีตรงไหน
มันก็เสียบ่อยแล้วทุกคนใช้เงินในการซ่อมเยอะ เนี่ยบอก
คิดถึงคันขาวอ่ะดูดิ
ไม่เป็นไรบอมเจ๊เปรี้ยวหารถได้เหมือนคันสีขาวเลย
ไม่มีหรอกคันนี้มันมีคันเดียวเพราะมันเป็นรถบ่าวอามไงรถซิ่ง
เอา มีเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
หาตอนไหนวะแล้วไหนบอกว่าเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นก็ที่เราบอกว่าเดินด้วยกันน่ะแล้วสรุปมึงเอาตังค์มาจากไหนมาซื้อเฮียกูคิดถึงคันขาวอ่ะ
ตอนนี้ ไม่ น้องอิงออนคิดถึงคันขาวไหมลูกเจ๊เปรี้ยวขายรถคันสีขาวไม่ได้บอกบ่าวอามสักคำเลย
เออมึงเอาไปขายตอนไหนวะแม่งมาถึงปุ๊บเขามามาเอาถึงบ้านน่ะเราต้องแบบ
เออเจ๊เปรี้ยวคุยกับเซลล์ที่เขามาเอารถว่าเข้ามาเอารถที่ที่นี่ได้ไหมพี่อะไรประมาณเนี้ยบามไม่รู้เห็นเป็นใจอะไรเลยเจ๊เปรี้ยวคนเดียวนะคะเพราะเจ๊เปรี้ยวจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับช่องเราใช่ไหมทุกคนเออบ่าวอามไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม
ใช่ ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเว้ย
วันนี้เจ๊เปรี้ยวจะพาไปดูรถ
ไปไหนเนี่ยแม่งไม่อยากไปไหนแล้วเนี่ยกูคิดถึงคันขาว
ขาว เอาเจ๊เปรี้ยวจะพาไปหาคันสีขาวไปตามหา
หาอะไรก็เขารถสไลด์ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ป้ายแดงใหม่เลยน้องอิงออนก็ร้องหาคันสีขาวค่ะทุกคนเจ๊เปรี้ยวก็บอกว่ามันเสียมันซ่อม
มึงเอาไปขายทำไมเอาไปขายทำไม
เอาต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับช่องของเราไง
เออ โอ้ไม่มีอะไรอยากทำคลิปแล้วขี้เกียจทำคลิปเนี่ยมาถ่ายทำไมถ่ายก็ไม่ลงคลิปเนี่ย
ไปเถอะได้เลิกได้ยามแล้ว
ไปไหน
เจ๊เปรี้ยวจะไปเอารถคันใหม่แล้ว
เอาที่ไหน
เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวจะพาไปเดินไปด้วยกันเนี่ย
บ้าหรือเปล่าไปทำไมบ้าหรือเปล่า
เอ้า อู้ทุกคนบาแม่งงอนเจ๊เปรี้ยวไม่ยอมมาเลยอ่ะทำไงดีวะมีข้อเสนอแบบใหม่แล้วบามบามบามอยากได้คันสีขาวคืนเปล่า
อยากได้
ระหว่างคันสีขาวคันใหม่จะเลือกอะไร
สีขาว
วิถ้าบ่าวอามกล้าใส่ชุดเนี้ยเจ๊เปรี้ยวพาไปเอาสีขาวเลย
อะไรมึงอะ แล้วไหนบอกว่าไม่มีตังค์เอาตังค์ทำอย่างอื่นหมดแล้วแล้วมึงมาพูดทำไมเนี่ยเพื่อให้ให้แบบมีความรู้สึกแบบว่าคิดถึงมันเนี่ยเพื่อ
เออปะไปใส่ชุดใหม่แล้วก็ไปเอารถใหม่เลย
ชุดอะไร
ไปลูก ขึ้นกล้าใส่ไหมล่ะ
พูดอะไรวะไหนเพื่ออะไร
เออยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเปิดตู้เสื้อผ้าก่อนแป๊บนึงนี่ชุดนี้ดีไหมคะทุกคน
โอ้โห มึงพาไปเอาข้างในจริงใช่ปะ
เออ
ถ้ามันโกหกหรือว่าทำคอนเทนต์แกล้งนะวันนี้กูจะไม่กลับบ้านด้วย บอกแค่นั้นเลย เจ๊เปรี้ยวไปไงเนี่ยฮะ
ก็เดินไปไงก็ถามอะไรแปลก
เดินบ้าอะไรใครจะเดินไปจะใกล้ๆนะ
ๆก็ชงเชงไปไง
โอ้ชีวิต โอ
เออ้ โอ้ยขับให้มันเข้มแข็งหน่อยดูว่าวาม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขับรถคันนี้นะครับ
ขับคันนี้ไปแล้วทุกคนเนาะอาจจะตากแดดหน่อยแต่ก็ไม่เหนื่อยอ่ะ
แล้วมึงขายทำไมวะ
ก็ไม่มีเงินใช้ก็ขายสิ ถามแปลกๆเนี่ยชงเชงคันนี้อาจจะเป็นลายต่อไปก็ได้นะคะทุกคน
โอ้เกินไปเกินไป
ถ้าวันไหนว่าอาร์มทำคลิปที่แบบว่าไม่พอใจเจ๊เปรี้ยวอะยกคันนี้ไปขายอะอาจจะมีอาจจะนะคะหรืออาจจะเร็วๆนี้ก็ไม่รู้
โอเคทุกคน ผมขับรถเข้าไปในเมืองนะครับโอ้โหดูดูดูแต่งตัวดิแม่งขึ้นรถโดยสารไปไปรับรถงี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ
ก็ไม่ได้ให้ขึ้นก็ขับคันนี้ไปเลย
เอาจริง
เออ
เพื่ออะไรเนี่ยนะเพื่อ
เพื่อความสนุกและเร้าใจให้ เอฟ ซี ได้ดูไง แต่ว่า เอฟ ซี ชอบให้บ่าวอามเดินใช่ไหมเห็นแบบว่าคลิปบ่าวอามเดินไปไงขึ้นฟีดเยอะจริงๆเลยคลิปนี้ให้บ่าวอามเดินอีกไหมทุกคน
โอ้ เฮ้ยเอางี้มึงลองเดินดูป่ะ
โอ้ไม่เอาหรอกร้อนร้อนดูดิ
ลองเดินดูป่ะ เอาคนละครึ่งทางก็ได้เอา
โอ้เจ๊เปรี้ยวยอมมานั่งรถมอเตอร์ไซค์ด้วยกันดีขนาดไหนเนี่ยเออ
เฮ้ยก็ก็ก็มึงขายเองอะก็มึงขายเองขายเพื่อ
เนี่ยยอมขายรถใหญ่เพื่อมานั่งมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากลมด้วยกันอ่ะเนี่ยจะมีใครลงทุนขนาดเจ๊เปรี้ยววะ
มึงมีสมองไหมกูถามหน่อยดิมึงมีสมองไหม
เอา
แม่งจะรั่ว
เฮียไม่สุดรักที่สุดในโลกยอมขายรถที่สบายที่สุดมานั่งรถที่ลำบากที่สุดก็จอดในทางโค้งว่าไม่เสียวรถต่อย
เดี๋ยวผมจะให้เจ๊เปรี้ยวลองเดินดูสักห้าร้อยเมตรนะเขาสึกเป็นไงเอาเดินดิเดิน
เออเออ เอา ก็เดิน
เออเดิน <laughs> อ่ะมึงเดินมานะเว้ย
ห้าร้อยเมตรแล้ว
ยัง ขับรถหนีแม่งดีไหมวะ แม่งเอารถผมไปขายอะทุกคนเอาคันขาวผมไปขายแล้วเราไม่ให้เดินแม่งเลยอะ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วบอกว่าจะเดินไปด้วยกันใช่ไหมตอนแรกอะงั้นจอดรถไว้ตรงนี้เดินไปไหม
วีร้อนพี่เถอะ
เฮ้ย เอาก็บอกว่าอยากย้อมตากแดดไปด้วยกันไม่ใช่เหรอใครพูดในคลิปสั้นอะ
ไม่รู้
ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรถโดยสารด้านหน้าเนี่ยไปรับรถกันนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเดินไปจริงๆอ่ะไม่น่าจะทันนะครับผมมีเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับที่จะต้องไปรับรถ
เอ้า เอา
ชิบหายแล้ว
เอา
เดี๋ยว
อยู่ไหนเนี่ย
น้ำมันหมด ไอ้เฮียรถน้ำมันหมด
ทำยังไง
ลงดิลงดิเข็นดิ
โอ้
ดูดิ ชีวิตอนาถาปั๊มน้ำมันอยู่โคตรไกลนิสัยเป็นยังไง
อุ้ยยืมรถเขาไปไม่ได้นี้
มีรถไถไกลอยู่นี่ ในวัด ร้านขาจริงผมจะฝากไว้ร้านป้านะครับทุกคนร้านป้าเลนนะครับมาฝากรถหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเอามันหมด นั่นดิ
จริงๆน่ะเนี่ย
มันนะครับไม่เติมน้ำมัน
โอ้
มามาไปเดินเดินไปด้วยกัน
แม่งยุ่งไม่ไม่ขับไม่เติมน้ำมันวะ
มึงอะขับยังไงไม่เติมน้ำมันโอ้
เอาแล้วรถใคร โอ้ย
ขาอ่อน
ทุกคน
โอ
กว่าจะได้ไปแต่ละอย่างเนาะไม่มีรถไหนใจดีให้ขึ้นเลยวะ
้ แล้วแล้ว มึงคิดว่าวันนี้กูจะเจอคนโชคดีไหมวะ
ฮะ
วันนี้มึงคิดว่าจะเจอคนโชคดีไหมวะ
ก็เรานี่ไงโชคดี
กูนี่โชคร้ายที่เจอมึงเนี่ย โธ่ชีวิตอนาถาเดี๋ยวผมจะโบกรถคันนี้นะ มาดูที่ว่าเขาจะจอดหรือเปล่า นี่นะคันนี้นะ เฮ้ยโบกรถดิโบกรถดิโบกรถดิ
ก็บอกดิกูไม่กล้า
โบกดิมึงโบกดิเอามึงโบกดิมึงโบก
กูไม่กล้ามึงก็บอกดิ กูถือว่าไงกูบอกไป
มึงโบกดิ
เฮ้ยเฮ้ยจอดว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบามเขาจะเอาเราไปขายเปล่า
สวัสดีครับ เอ่อจะไปรับรถครับ
ไปไปไปขึ้นรถ
เฮ้ย
วิ
จริงไหมเนี่ยเขา
ไม่แกล้งผมใช่ไหมเนี่ย
เขาจะเอาเอาเราไปขายไหมเนี่ย
ผมไม่รู้ดิกูขึ้นแม่งแล้วนะ
เฮ้ยเอาจริงอะ
ขออนุญาตนะครับ
จริงอะบาม
เออจริงดิ ขึ้นดิขึ้นมา โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะพี่ชื่ออะไรครับ
มุกจ้า
พี่มุกอ๋อ
เอาพี่เขาขายอยู่ไหนเล่า
อยู่เดอะมอลล์ชั้นสามหน้า เอ เอส สาขาหนึ่งอยู่บ้านสำโรงนนทไทย
อ๋อโอเคพี่วันนี้พี่ใจดีมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราได้เจอพี่ใจดีนะครับชื่อพี่มุกนะครับผมเขาก็เปิดร้านโทรศัพท์เนาะอยู่ในห้างเดอะมอลล์ชั้นสามนะซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าบังเอิญหรือว่าอะไรนะอยู่ดีจอดรับเฉยนะครับทุกคนแล้วเองเองกล้าขึ้นได้ไงวะ
เออก็นั่นดิพ่อไปขายทำยังไงอะ
เฮ้ยพี่เอาผมไปขายไหมเนี่ย แล้วผมไปขายเปล่า
ขายขายได้เท่าไหร่ดี
โอ้ โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ โอ้ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเอาไงดีวะ
เหมาวินนั่นแหละ
ไป เหมาวินไปเนาะ
เออ
โอเคทุกคนผมจะไปเหมาวินก่อนนะครับขออนุญาตเจอกันที่ฮอนด้าเมืองงาม
เดี๋ยวฟังก่อนถ้าเหมาวินร้อยห้าสิบเอาเงินจ่ายเขาอีก แม่งน้ำมันรถก็หมด
เอามึงไปขัดดอกแทนไง
บ้าเหรอ
มึงอะไรไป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 
นี่
ไปเลยไปเลยมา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 
ไปโลงไม่
มาไปขัด
ร้อยห้าสิบจะเอาทางไหนจ่ายอ่ะ
ก็มึงนี่เอามึงนี่ไงจ่ายแทนโอ้ยทุกคนไป ไม่รอดแล้ววันนี้ได้ใช้ตังค์แน่ๆแหละเลยมึง ขัดดอกนะเว้ย แล้วถึงสถานที่แล้วมึงขัดดอกนะ
มึงนั่นแหละ
เอามึงขึ้นมามึงก็ต้องขัดดอกดิ
มึงเป็นคนมาคุยกับเขามึงไม่คุยเอง
มึงอะไรมึงอะไรขึ้นไปมึงก็ขึ้นมา
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ
เอาเอา
ไม่รู้อ่ะไม่จ่ายเว้ย
อย่ามึงอะไร เอา
เนี่ยพออามถึงแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมถึงแล้ว
โอ้เจ๊เปรี้ยวดูดิ พูดจริงไหมเนี่ย
เอาพูดจริงไงจะโกหกไปทำอะไรเล่าเร็วๆทำไมเอาจริง
เอาเรื่องจริง ฮะ เอาจริงเอาจริง ไม่เชื่อ
อ้าวก็เรื่องจริงเนี่ยนัดพี่เขาเซลเขาไว้แล้วเนี่ยนี่ไงพี่เขามาพอดีเลย
เอ้าโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับนี่เลยครับรับรถใหม่เดี๋ยววันนี้พี่แน็กดูแลให้เลยครับน้องอาร์มยินดีด้วยมากๆเลยครับเชิญด้านนี้ครับด้านนี้เลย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 
ค่ะ
นี่ครับ เป็นไงรถสวยถูกใจไหม
ใช่เหรอพี่
รถสวยถูกใจเปล่า
เฮ้ยแกล้งหรือเปล่าเนี่ยเอาดีๆ
ไม่ได้แกล้งค่ะพี่เขาไม่ได้แกล้งเลยไม่ได้แกล้ง
พี่แน็กไม่ได้แกล้งใช่ไหมพี่
ไม่ได้
นี่ครับรถน้องอาร์มหล่อๆเลยครับพี่แน็กจัดให้ครับเป็นไงถูกใจหรือเปล่ายินดี
ใช่
ยังไม่รู้เลย
ด้วยยินดีด้วย
คือคืออะไรเนี่ย
ก็รถคันใหม่ไง
พี่แน็ก จ่ายตังค์เขายัง
จ่ายแล้วถามพี่เขาจ่ายยังพี่
จริงไหมพี่จ่ายจริงป่ะ
จ่ายจบที่เซลแน็กเลยครับยินดีด้วยครับน้องอาร์มนี่แหละครับรถน้องอาร์มครับ
อ่ะเชื่อหรือยัง
ใช่ครับรถน้องอาร์ม
หืม โคตรเท่
เป็นไง
พี่เรื่องจริงไหมเนี่ยผมไม่ได้ปั่นใช่ไหมพี่
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับบทนี้พี่ให้ไปของน้องอาร์มเรียบร้อยครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยจริงๆทางนี้เลยครับยินดีกับเจ้าของรถมากๆพี่แน็ก
แรงแรงไหมพี่แรงไหม
แล้ว
ฮอนด้าจัดให้
เรื่องจริงนะไม่ปั่นนะพี่
นี่เชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลย
อุ้ย ใช่เหรอวะ
ใช่ เห็นไหมทุกคนมันไม่เชื่ออีกแล้วเจ๊เปรี้ยวจัดให้ก็ยังไม่เชื่อยังยังยังไม่ออกมาอีก
โอ้ พี่ผมกลับบ้านแล้วนะ
นี่แหละของน้องอาร์มแหละขึ้นเลย
ไม่ได้แกล้งปะ
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้งนะ
อ้าวไม่ได้แกล้งต้องขอขอบคุณพี่เน็กมากเลยค่ะทุกคนที่ร่วมมือเซอร์ไพรส์บ่าวอาร์มจนสำเร็จนะคะทุกคนนี่
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเปรี้ยวด้วยนะครับแผนการของเราสำเร็จด้วยดีแล้วครับ
เห็นไหมล่ะทุกคนถ้าอยากออกรถต้องมาที่
ฮอนด้าเมืองงามสาขาจอหอพบกับเซลแน็กได้เลยครับ
โอเคค่ะพี่เขาบริการดีมากนะคะทุกคนไปยังไงบ่าวอาร์ม
ฮะ
ไปยังไง
ว่าไม่ใช่แล้ว เตรียมเตรียมกับพี่เขาหรือเปล่าเมื่อกี้หายไปไหนมา
ไม่ใช่อะไรเนี่ย ก็ไปขอบคุณพี่เขาไงที่แบบว่าเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรบอกอาร์มให้สำเร็จไงวันเนี้ยดีใจไหมวันเนี้ย
จะแรงสู้คันขาวได้หรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โหทุกคนมันดูถูกรถเจ๊เปรี้ยวทุกคนเจ๊เปรี้ยวอุตส่าห์เอาเงินเก็บที่มีอยู่ซื้อคันนี้ให้บอกอาร์มเลยนะมันยังมาดูถูกว่ารถเจ๊เปรี้ยวไม่แรงอีกแล้วแล้วเป็นยังไงรถคันนี้ชอบไหม
ก็ชอบดิ
เออ
โคตรเท่ motherfuck เลยเนี่ย
รถคันนี้จะพาเราขนเงินขนทองไปด้วยกันไงเหมือนคันขาวไง
โอ้ว่าไม่ใช่แล้ว เอาดีๆอันนี้ไม่ตลกนะเว้ย
เอา เรื่องจริงถามเอฟซี
ไม่เสียความรู้สึกนะ
เนี่ย
โอ
เจ๊เปรี้ยวเก็บเงินเก็บทุกบาททุกสตางค์มาลงกับคันนี้เลยนะเว้ย
้ เฮ้ยทุกคนเจเปียมันซื้อให้ผมจริงเหรอวะผมว่ามันแปลกๆนะอยู่ดีๆแบบขายรถแล้วก็ไปเอารถมาเลยมันไวเกินไปหรือเปล่าวะสรุปซื้อจริงหรือไม่จริงเอาดีๆ
เอาถ้าไม่ซื้อจริงจะเอามาก้าวมาบ้านเหรอก็ซื้อจริงๆนี่แหละ
ไม่มันสามารถเช่าได้ไงเพื่อแบบไปยืมรถเข้ามาอะไรเงี้ยรถเขาแบบมาแกล้งบ่าวอามแบบเล่นใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย
ใครจะลงทุนขนาดนั้นค่าเช่าก็เป็นหมื่นโอ้
ใช่เหรอวะงั้นเอางี้ทุกคนถ้าพรุ่งนี้เขารถผมไปนะผมจะไม่กลับบ้านตลอดชีวิตเลย
เออมันก็รอดูถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เอารถไปอ่ะ
ก็อยู่ต่อไง
อืม
โอเคนะ
เฮ้ยท้าเพื่ออะไรวะจะท้าเพื่อจะท้าเพื่อ
เอางี้ถ้าพรุ่งนี้เขามายกรถไปเลิกกันเลยไหม
เออ
เล่นแรงนะจริงๆถ้าเขามายกรถพรุ่งนี้แล้วแบบผมรู้สึกแบบเศร้าอยู่แต่แม่งทำให้ผมดีใจแล้วแบบแบบเฟลอีกรอบนึงอะคือผมไม่อยู่บ้านหลังนี้ละโอเคปะ
โอเค
คนดูเป็นพยานนะ
เออ
ทุกคนเป็นพยานนะครับ
โอเค
อ่าจับมือดิ
ไปลูกผู้หญิงจับมืออยู่แล้วเว้ย
เออ
เจ๊ใจเว้ยซื้อซื้อซื้อเก่งก็คือเก่งเจ๊เปรี้ยวของจริงอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
เอฟ ซี ทุกคน
อืมเจอกันใหม่ อี พี หน้า